ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวย วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เป็นสูตร 3 ตัวมาตัวบนล่างนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะ ก็ทำมาก็หลายงวดนะตั้งแต่ปี ผมทำมาเมื่อปี 2562 นะครับเลขที่ออกมา 522 ล่างออก 81 นะครับ ผมทำมานะครับ <coughs> ก็ <coughs> นำมาให้สมาชิกก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นตัวเลขที่3ตัวมาตัวก็เข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดานะครับก็รู้สึกว่าเดินดี ผมยังเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ คำเตือนก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณ เพื่อเป็นแนวทางหรือการบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ขอให้สมาชิกและก็ ท่านติดตามช่องสูตรเด่นพารวยของเราก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เข้ามาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้ก็ ผมทำมาเมื่อปี 2562 นะครับ 2562 เลขที่ออกมาคือ 522 ล่าง 81 นะครับ 522 ล่าง 81 ผมทำได้ 023 นะครับ ใน 023 เลขที่ออกมาครับ เลขที่ออกมาคือ 924 ครับ ล่าง 97 นะครับ ก็นานจนจำไม่ได้นะ แล้วก็ต่อมานะครับ 689 เราได้เลขที่ออกมาคือ 541 ล่าง 81 นะครับ ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งแล้วใครชอบก็ไป เอาไป จับเป็นแนวทางนะครับงวดนี้ไม่เข้านะครับ013 023 ไม่เข้านะครับ เลขที่ออกมาคือ 774 ล่าง 69 ผิดนะครับ ผิด แล้วต่อมาครับ 790 เราได้เลขที่ออกมาคือ 227 ล่าง 06 เราเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็สูตรนี้มีผิดอยู่ 2 งวดนะครับ ก็ ตกไปเท่าไหร่ไม่รู้ว่ากี่งวดนะ วันนี้ก็ผิดอีกนะ แล้วก็ต่อมาจะมีเข้าตลอดนะครับ 356 เลขที่ออกมา 938 ล่าง 98 นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ 790 790เลขที่ออกมา446ล่าง77นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ689เลขที่ออกมา095ล่าง22เราเข้า9นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ134เราเลขที่ออกมา567ล่าง24นะครับ ก็ เดินดีมาตลอดนะครับเข้ามาตลอดนะครับ ก็ให้สมาชิกเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นไม่มีอะไรมากมายนะครับ ครับ ก็ เดินยืดยาวมาเลยครับผ่าน ปีที่ ปีนี้ก็เป็นปีที่3นะครับ ก็ผมนับดูนะครับนับดูก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ แล้วก็ งวดนี้ก็เป็นงวดที่16นะครับ16 16เลขที่ออกมาก็997ล่าง98นะครับก็97 98เราได้มา790เลขที่ออกมาคือ083ล่าง57นะครับเราเข้า7นะครับ ยังไม่มีผิดนะครับผิดอยู่2งวดก็ น่า มาไปเป็นแนวทางได้สบายๆนะครับ รู้สึกว่าจะหายใบหนึ่งนั่น <coughs> งวดนี้ก็เป็นงวดที่เท่าไหร่นี่16นะ6 17 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะ30แล้วก็ มาดูต่อนะครับ30แล้วก็ ยังไม่ผิดนะครับ30ก็31แล้วก็32 33 34 35 36 37 38 39 40 41นะครับ41งวดที่แล้วนะ41เราได้อะไร เราได้9นะ912นะครับ เราได้912นะครับเพราะว่าเลขมันออกมาก็935ล่าง90เราออกมา วิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณนี้ก็0นะ0เราลดแต้มมาลดแต้มเป็น9เอา9มาแล้วก็บวก2คงที่นะครับทุกครั้ง ลดแต้มลงมา9ก็เป็น0ก็เป็น9 9แล้วก็บวก2ได้เท่าไหร่ ก็ได้ 1กับ2เรากันไว้คือตัวนี้นะครับ9ตัวนี้กันไว้หน่อยหนึ่งตามธรรมดา2ตัวมาตัวใช่ไหมแต่เราก็กันไว้คือตัวนี้ ตัวเลข9ตัวนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ วันนี้ก็ นะ วันนี้เลขออกมาก็171ล่าง83เราได้ เราลดแต้มมาคือเก่าเนี่ยนะ3ก็ลดมาเป็น2 2บวก2คงที่นะครับ บวก2คงที่ได้4กับ5 4กับ5 2ก็กันเอาไว้คือ2คือ2ตัวนี้ลดจากตัวเลข3นะครับ ครับตามสูตรก็อย่างนี้นะครับ ให้ท่านสมาชิกย้อนดูก็ได้ตามย้อนหลังดูก็ได้นะกี่ปีกี่ปีก็เข้านะครับ ก็ผมจะให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับก็หลังจากนี้มาก็ สมมติว่า8 6 1ล่าง1 7 7แล้วลดแต้มมานะครับ ลดแต้มมาก็เป็น6 6มาบวก2คงที่นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้8กับ9 8กับ9นะครับ ได้8กับ9กันไว้คือ6นะ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็5 1 7ล่าง2 9 9แล้วลดลงมาเป็น8 8มาบวก2ครับบวก2คงที่ทุกครั้งนะครับ เราได้ตัวเลขมาคือ นะ ก็0กับ1นะครับ0กับ1นะเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาคือ7 2 5ล่าง70เราเข้าทุกงวดนะครับ สมาชิกจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็บนล่างบนล่างก็ไม่รู้ว่ามันจะ อยู่หลักหน่วยหลักสิบก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ สมาชิกจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็เข้าคือเข้าไม่เข้าผมก็ไม่มาแนะนำนะครับ ถ้ามันเข้ามา9 งวด 10 งวดนะผมไม่อยากนำมา ให้สมาชิกได้ไป นะเสียเงินเสียทองนะ นี่รู้สึกมันจะเข้ามาดีก็ให้สมาชิกได้เอาไปเปลี่ยนแนวทางเท่านั้น ก็ นะถูกใจก็นะ4กับ5นะครับอย่าลืมนะครับ4กับ5 2ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ4กับ5ตัดมาอีกหน่อยหนึ่งคือ4ครับ เป็นในๆนะผมไม่รู้นะครับให้สมาชิกเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ